Welcome to the debate. วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจของการพัฒนา เอ ไอ ในยุคนี้เลยนะครับ นั่นก็คือสถาปัตยกรรมของตัวโมเดลเอง คือตลอดทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ย เราอยู่ในยุคที่ residual connection เป็นเหมือนเหมือนราชาที่ครองบัลลังก์มานานมาก แต่ล่าสุดก็มีผู้ท้าชิงที่น่าสนใจอย่าง Hyper Connections หรือ HC โผล่ขึ้นมา แต่ก็ดูเหมือนว่าจะจะบินสูงไปหน่อยจนปีกไหม้เพราะว่าเจอปัญหาความไม่เสถียรแบบรุนแรงมาก พอโมเดลมันใหญ่ขึ้น
อืม ซึ่งนั่นก็เลยนำมาสู่คำถามสำคัญที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ว่า นวัตกรรมที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ อยู่ที่การกล้าเสี่ยง ปลดปล่อยให้สถาปัตยกรรมมันแสดงพลังออกมาเต็มที่ แม้จะต้องลุ้นว่าจะพังเมื่อไหร่ หรือว่าอยู่ที่การสร้างกรอบที่ฉลาดขึ้นมา ควบคุมมัน อย่างแนวคิดล่าสุดที่เรียกว่า Manifold Constrained Hyperconnections หรือ mHC เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะนิ่งแล้วก็ขยายขนาดต่อไปได้จริง ๆ
ภาพกับความเสถียรซึ่งซึ่งผมมองว่าเป็นหนทางที่ถูกต้องสำหรับการสร้างโมเดลขนาดมหึมาในอนาคต
ส่วนดิฉันจะขอตั้งคำถามกลับกันค่ะ ว่าการที่เราเอากรอบอันสวยหรูของ mHC ไปครอบมันไว้เนี่ย เรากำลังจำกัดศักยภาพที่แท้จริงของ HLC อยู่หรือเปล่า แล้วบางทีไอ้ความไม่เสถียรที่เราเห็น อาจจะเป็นแค่ราคาที่ต้องจ่ายเพื่อการค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่าก็ได้ค่ะ
โอเค เพื่อให้ทุกคนตามทันกัน ผมขอปูพื้นสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ คือสถาปัตยกรรมที่ประสบความสำเร็จมากๆ ในยุคก่อนอย่าง Resnet เนี่ย หัวใจของมันคือสิ่งที่เรียกว่า Identity Mapping เอ่อลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังส่งข้อความต่อๆกันไปในแถวที่ยาวมากๆ Identity Mapping ก็เหมือนการรับประกันว่าข้อความที่คนสุดท้ายได้รับ มันยังเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆไม่ผิดเพี้ยนเลย นี่คือสิ่งที่ทำให้เราฝึกโมเดลที่ลึกมากๆได้ โดยที่ข้อมูลไม่ไม่เพี้ยนหรือหายไประหว่างทาง
ก็คือสร้างเป็นทางด่วนให้ข้อมูลวิ่งผ่านไปได้แบบไม่ถูกรบกวนนั่นเอง
ถูกต้องครับ แต่ทีนี้ Hyper Connection หรือ HC เข้ามาท้าทายแนวคิดนี้เลยครับ เขาบอกว่าแทนที่จะมีทางด่วนแค่เลนเดียว ทำไมเราไม่ขยายมันเป็น สิบ เลนเลยล่ะ แล้วก็สร้างเมทริกที่เรียนรู้ได้ตัวหนึ่งชื่อ HRES มาคอยผสมข้อมูลระหว่างเลนเหล่านี้ ผลคือประสิทธิภาพมันดีขึ้นจริง ๆ โดยที่แทบไม่ต้องเพิ่มพลังการคำนวณหรือ flops เลย แต่ปัญหาใหญ่ก็ตามมาครับ เพราะการที่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมาควบคุมเลย มันทำลายหลักการ Identity Mapping ไปจนหมดสิ้น พอเราเอาไปใช้กับโมเดลที่ลึกมากๆ ไอ Matrix HRES ที่ถูกคูณทบกันไปเรื่อยๆ ในแต่ละชั้น มันทำให้สัญญาณข้อมูลบางอย่างถูกขยายจนระเบิดออกไปเลย ใน paper นี้เห็นชัดมากว่าค่า gain magnitude มันพุ่งไปถึง สามพัน เท่า นี่คือความโกลาหลโดยสมบูรณ์เลยครับ
โห
เหมือนเปิดทางด่วน สิบ เลน แต่ไม่มีเส้นแบ่งเลน ไม่มีป้ายบอกทาง แล้วทุกคนก็ขับชนกันมั่วไปหมด ภาพนั้นเลยอะ
ภาพนั้นเลยครับ และนี่คือจุดที่ mHC เข้ามาเป็นพระเอก mHC ก็เหมือนกับการเอาผู้ควบคุมการจราจรเข้าไปในระบบ โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ที่เรียกว่า Sinkhorn-Knopp Algorithm มาจัดระเบียบ Matrix H บังคับให้การผสมข้อมูลใน สิบ เลนนั้นเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ข้อมูลจากเลนไหนก็ถูกผสมไปเลนอื่นอย่างเป็นระเบียบทำให้พลังงานโดยรวมของสัญญาณมันคงที่ไม่ระเบิดออกไปเหมือนก่อน พูดง่ายๆก็คือเปลี่ยนความโกลาหล ให้กลายเป็นความเสถียรที่มีหลักการ ซึ่งเนี่ยครับคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด ถ้าเราจะสร้างโมเดลที่เชื่อถือได้ในสเกลใหญ่ ๆ
โอเคค่ะ ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่องความเสถียรนะคะ แล้วก็ยอมรับว่าปัญหาของ เอช เอ็ม ซี มันเป็นเรื่องจริง แต่อยากจะมองในอีกมุมหนึ่ง หัวใจจริง ๆ ของ เอช เอ็ม ซี มันคือการปลดปล่อยให้โมเดลมีอิสระในการเรียนรู้รูปแบบการเชื่อมต่อที่หลากหลาย มันคือการแยกความจุข้อมูลออกจากความซับซ้อนในการคำนวณ การที่ เอช เอ็ม ซี รีบเอากฎเกณฑ์ที่เข้มงวดอย่าง Doubly Stochastic Matrix ขับมาใช้เนี่ย มันเหมือนเราเจอสัตว์ป่าตัวใหม่ที่ทรงพลังมาก ๆ แต่แทนที่เราจะพยายามทำความเข้าใจมัน เรากลับเลือกที่จะจับมันเข้ากรงแล้วทำให้เชื่องซะก่อน ซึ่งดิฉันว่ามันอาจจะเร็วเกินไปหน่อย
แต่ถ้าไม่จับเข้ากรงสัตว์ป่าตัวนั้นมันก็อาละวาดจนพังหมดไม่ใช่เหรอครับ ค่า gain ที่พุ่งไป สามพัน เท่ามันไม่ใช่สัญญาณของความทรงพลังนะ ผมว่ามันคือสัญญาณของความล้มเหลวในการควบคุม
หรือมันอาจจะเป็นสัญญาณว่าแส้ที่เราใช้เอ่อก็คือ Optimizer มันยังไม่ดีพอที่จะฝึกสัตว์ป่าตัวนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะคะ ความไม่เสถียรของ เอช ซี อาร์ ดี เอส อาจจะไม่ใช่ข้อบกพร่องของสถาปัตยกรรม แต่เป็นแค่ข้อจำกัดของเทคนิคการฝึกโมเดลที่เรามีอยู่ตอนนี้ก็ได้ การที่เราไปจำกัดให้ Heuris ทำได้แค่ผสมข้อมูลแบบเชิงนูน convex combination ที่ดูเรียบร้อยปลอดภัย มันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะค้นพบรูปแบบการเรียนรู้ที่ซับซ้อนกว่านั้นไปเลยก็ได้ แล้วที่สำคัญนะคะ การได้มาซึ่งความเสถียรของ Heuris เนี่ย มันไม่ได้มาฟรี ๆ เลย มันต้องแลกมาด้วยความซับซ้อนทางวิศวกรรมในระดับโครงสร้างพื้นฐานที่ที่หนักหนาสาหัสมาก
คุณกำลังจะพูดถึงเรื่อง overhead ในการฝึกฝนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คำว่า kernel fusion TiLAM หรือการปรับ Dual Pike Schedule ที่พูดถึงใน paper เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ เลยนะ มันคือการปรับแก้ในระดับที่ลึกมากๆ เหมือนเราต้องรื้อระบบท่อประปาของตึกใหม่ทั้งหลัง แค่เพื่อจะเปลี่ยนก๊อกน้ำตัวเดียวให้มันทำงานได้นิ่งขึ้น นี่คือการแลกความซับซ้อนรูปแบบหนึ่ง ซึ่งก็คือความไม่เสถียร กับความซับซ้อนอีกรูปแบบหนึ่งคือด้านวิศวกรรม คำถามของดิฉันก็คือ มันคุ้มกันจริงหรอ
อืม นั่นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แต่ผมขอกลับไปที่จุดเริ่มต้นก่อน เรื่องความสำคัญของ Identity Mapping ที่คุณมองว่าอาจจะไม่ใช่กฎตายตัวอีกต่อไป ผมยังยืนยันนะครับว่ามันคือหลักการพื้นฐานที่ทำให้ Deep Learning เป็นจริงขึ้นมาได้ การที่ mHC ปล่อยให้สัญญาณข้อมูลถูกขยายจนควบคุมไม่ได้แบบที่เห็นใน figure สาม บี ของงานวิจัย มันคือข้อบกพร่องที่ร้ายแรงและปฏิเสธไม่ได้เลย ในทางกลับกัน mHC สามารถกดอัตราขยายสัญญาณนั้นลงมาให้อยู่ในระดับที่จัดการได้ โดยค่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก เท่านั้นเองใน figure เจ็ด บี ซึ่งซึ่งมันต่ำกว่าของ mHC ถึง สาม ระดับขนาด three orders of magnitude เลยนะ นี่คือสิ่งที่จำเป็นและไม่สามารถต่อรองได้เลยสำหรับความเสถียรภาพของโมเดลระดับมหภาคครับ
ดิฉันเข้าใจในมุมมองนั้นนะ แต่ขอเสนออีกมุมหนึ่งค่ะ Identity Mapping คือคุณสมบัติของสถาปัตยกรรมหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ไม่ได้แปลว่ามันต้องเป็นกฎเหล็กของทุกสถาปัตยกรรมในจักรวาล การที่ เอช เอ็ม ซี มี H layers ที่เรียนรู้ได้ มันคือการเปิดโอกาสให้โมเดลเรียนรู้วิธีส่งต่อข้อมูลที่ดีที่สุดด้วยตัวเอง แทนที่จะถูกบังคับให้ส่งผ่านไปตรงๆแบบเดิม การที่ เอช เอ็ม ซี ไปบังคับให้มันกลับไปสู่พฤติกรรมการผสมที่อนุรักษ์นิยมและปลอดภัย ดิฉันมองว่ามันอาจจะเป็นการปิดกั้นศักยภาพของมัน บางทีโมเดลอาจจะจำเป็นต้องขยายสัญญาณบางอย่างในบาง layer เพื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพก็ได้ เรากำลังจำกัดความเป็นไปได้ของมันด้วยการยึดติดกับหลักการเก่าๆอยู่หรือเปล่าคะ
แต่การสร้างกรอบที่ปลอดภัยให้การเรียนรู้มันเกิดขึ้นได้ต่างหาก การผสมผสานเชิงนูนที่ได้จาก Doubly Stochastic Matrix มันยังอนุญาตให้ข้อมูลจาก stream ต่างๆ มีปฏิสัมพันธ์กันได้อย่างเต็มที่ แต่แต่ทำในลักษณะที่ควบคุมได้ และไม่ทำให้พลังงานของสัญญาณโดยรวมระเบิดออกไป นี่คือการออกแบบอย่างมีหลักการ ไม่ใช่การปล่อยให้เกิดความโกลาหลระหว่างว่ามันจะเจอสิ่งดีๆโดยบังเอิญ
นั่นเป็นข้อโต้แย้งที่ดีค่ะ แต่คุณได้พิจารณาถึงต้นทุนที่ต้องจ่ายเพื่อความมีหลักการนั้นอย่างจริงจังแล้วหรือยัง กลับมาที่ประเด็นเรื่องความซับซ้อนทางวิศวกรรมที่ดิฉันพูดค้างไว้ งานวิจัยของ เอ็ม เอช อาร์ เอ เองก็ยอมรับนะคะว่า ต้องลงแรงทางวิศวกรรมไปมหาศาล ทั้ง kernel fusion ทั้ง Tilelang และอื่น ๆ อีกมากมาย เพียงเพื่อจะลดภาระการฝึกฝนเพิ่มเติมให้เหลือเพียง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์คำว่าเพียงในที่นี้มันซ่อนต้นทุนมหาศาลเอาไว้นะ มันแสดงให้เห็นว่าเรากำลังเพิ่มความซับซ้อนในระดับฮาร์ดแวร์อย่างมาก เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสถาปัตยกรรมเพียงเล็กน้อย มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเอาความพยายามทางวิศวกรรมทั้งหมดนี้ ไปใช้กับการขยายขนาดโมเดลที่มีสถาปัตยกรรมแบบมาตรฐาน ที่มันเรียบง่ายและเข้าใจง่ายกว่านี้
ผมเข้าใจที่คุณกังวลนะ แต่ผมอยากจะให้มองในอีกแง่มุมหนึ่ง ภาระที่เพิ่มขึ้น หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั้น มันคือ มันคือค่าตั๋วสำหรับการปลดล็อกมิติใหม่ของการขยายขนาดโมเดล นั่นก็คือมิติของความกว้างของ residual stream มันคือการลงทุนทางวิศวกรรมที่อาจจะหนักในช่วงแรก แต่เป็นการลงทุนเพียงครั้งเดียวที่เปิดประตูสู่สถาปัตยกรรมตระกูลใหม่ที่ทรงพลังงานกว่าเดิม และและผลลัพธ์ใน Table สี่ ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า M H R C มีประสิทธิภาพสูงกว่าทั้งโมเดลพื้นฐานและ H R C ที่ไม่เสถียรในการทดสอบปลายทางหรือ downstream task อย่าง B B H และ Drop อย่างชัดเจน ความซับซ้อนนี้จึงสมเหตุสมผลครับ เมื่อเทียบกับผลลัพธ์และความสามารถในการขยายขนาดที่ได้มา มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตไม่ใช่ภาระในปัจจุบัน
ดิฉันขอแย้งว่าการมองว่าเป็นการลงทุนครั้งเดียว อาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปหน่อย ทุกครั้งที่เราเพิ่มความซับซ้อนในระดับสถาปัตยกรรมหลัก มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าหนี้ทางเทคนิค หรือ technical debt ที่เราต้องคอยดูแลและจ่ายดอกเบี้ยให้มันต่อไปในอนาคต การเพิ่มความซับซ้อนในระดับโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้ หมายความว่าการทดลองอะไรใหม่ ๆ ในอนาคต จะทำได้ยากขึ้น ช้าลง แพงขึ้น ในขณะที่สถาปัตยกรรมที่เรียบง่ายกว่า จะมีความยืดหยุ่นสูงกว่ามาก เรากำลังเดิมพันครั้งใหญ่ ว่ามิติความกว้างที่ได้มานี้มันสำคัญกว่ามิติอื่น ๆ แล้วยอมจ่ายด้วยความซับซ้อนทางวิศวกรรม ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการเดิมพันที่ถูกต้องเสมอไป
ผมคิดว่านั่นนำเราไปสู่คำถามเชิงปรัชญาที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่า ข้อจำกัดคืออนาคตของการออกแบบสถาปัตยกรรมหรือไม่ ในมุมมองของผม ข้อจำกัดคือบ่อเกิดของนวัตกรรมครับ การที่ M H C ใช้ข้อจำกัดทางคณิตศาสตร์ที่สวยงามของ Birkhoff Polytope มันทำให้เราได้พฤติกรรมของโมเดลที่คาดเดาได้และมีทฤษฎีรองรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ เมื่อเราจะสร้างโมเดลที่ใหญ่และซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ กรอบการทำงานของ M H C ยังเปิดโอกาสให้เราสำรวจข้อจำกัดเชิงเรขาคณิต ในรูปแบบอื่น ๆ ได้อีกในอนาคต นี่คือแนวทางการออกแบบสถาปัตยกรรมอย่างมีหลักการ แทนที่จะเป็นการลองผิดลองถูกไปเรื่อย ๆ แบบไร้ขีดจำกัด
ขอโทษนะคะ แต่ดิฉันไม่ซื้อแนวทางนั้นเลย มันฟังดูเหมือนเรากำลังให้ความสำคัญกับความสง่างามทางทฤษฎีมากกว่าการค้นพบจากการทดลองจริง ๆ นวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกในวงการเราอย่าง Transformer เนี่ย มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากการออกแบบที่ปลอดภัยและมีข้อจำกัดที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรกนะ การรีบสรุปและกระโดดไปใช้ข้อจำกัดอย่าง Sinkhorn-Knopp อาจจะเป็นทางเลือกที่ง่ายเกินไป ความท้าทายที่แท้จริง และอาจจะให้รางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่า อาจจะอยู่ที่การพัฒนาเทคนิคการฝึกฝน หรือ Optimizer ที่สามารถควบคุมพลังของ H R S ที่ไร้ข้อจำกัดได้สำเร็จ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความสามารถใหม่ๆ ที่การผสมผสานเชิงนูนแบบง่ายๆ ของ M H R C ไม่มีทางทำได้ เราอาจจะกำลังเลือกทางที่ปลอดภัย แต่ก็กำลังพลาดโอกาสที่จะค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าไปพร้อมๆกัน
แต่นั่นคือการคาดเดาถึงอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น จากหลักฐานที่เรามีอยู่ตรงหน้าตอนนี้ คือ H M C ที่ไร้ข้อจำกัดนั้น ล้มเหลวในการขยายขนาด ในขณะที่ M H C นั้นประสบความสำเร็จ การออกแบบอย่างมีหลักการไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะครับ แต่มันคือการจัดการความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง การสำรวจความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดนั้น มันฟังดูน่าดึงดูดใจ แต่ถ้าสุดท้ายมันนำเราไปสู่ทางตันที่เต็มไปด้วยความไม่เสถียร มันก็ไม่ใช่นวัตกรรมที่ยั่งยืน
ดิฉันยังไม่เชื่อว่ามันเป็นทางตันค่ะ ดิฉันมองว่ามันเป็นความท้าทายที่ยังไม่มีใครแก้ได้ต่างหาก การเลือกใช้ข้อจำกัดของ mHC ในตอนนี้ มันก็เหมือนกับการสร้างกำแพงล้อมรอบปัญหาเอาไว้แทนที่จะเผชิญหน้ากับมันโดยตรง บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การไปเปลี่ยนสถาปัตยกรรมเพื่อหนีปัญหา แต่อยู่ที่การพัฒนาระเบียบวิธีการฝึกฝน training methodology ที่ดีกว่าเดิม เพื่อแก้ปัญหานั้นก็เป็นได้
โดยสรุปแล้วสำหรับผม หลักฐานทั้งหมดมันชี้ไปในทางเดียวกันว่าสำหรับโมเดลขนาดใหญ่ที่ต้องการความน่าเชื่อถือ เสถียรภาพคือสิ่งที่ขาดไม่ได้ เอฟ เอช ซี อี ได้นำเสนอแนวทางที่แข็งแกร่ง และจับต้องได้ ซึ่งสามารถรักษาประสิทธิภาพของสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อนไว้ได้ พร้อมๆกับการฟื้นฟูคุณสมบัติการส่งผ่านสัญญาณที่มั่นคงกลับคืนมา มันคือทิศทางของสถาปัตยกรรมที่เติบโตเต็มที่ และพร้อมสำหรับการขยายขนาดอย่างแท้จริงครับ
ส่วนดิฉันมองว่า ในขณะที่ เอฟ เอช ซี อี แก้ปัญหาความไม่เสถียรของ HC ได้อย่างน่าชื่นชมจริง ๆ แต่มันก็ทำเช่นนั้นโดยการลดทอนอิสระและความเป็นไปได้ทางสถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นเสน่ห์ดั้งเดิมของ HC ลงไป การถกเถียงจึงยังคงอยู่ว่าเสถียรภาพที่ได้มาจากวิศวกรรมอันซับซ้อนนี้ เป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วจริง ๆ หรือ เป็นเพียงการปิดประตูสู่สถาปัตยกรรมที่อาจจะทรงพลังกว่า แต่ก็ท้าทายกว่าอย่างเทียบไม่ติด
ไม่ว่ามุมมองจะเป็นอย่างไรนะครับ วิวัฒนาการจาก Residual Connection มาสู่ HC และ mHC ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า การออกแบบสถาปัตยกรรมในระดับมหภาคยังคงเป็นพื้นที่ที่น่าค้นหา และไม่มีคำตอบสุดท้าย การทำความเข้าใจโครงสร้างเชิงทอโปโลจีและการไหลของข้อมูลในโครงข่ายที่ลึก และซับซ้อน คือกุญแจสำคัญที่จะนำเราไปสู่นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคตอย่างแน่นอน